ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระขุนแผนพายครู่พิมพ์หน้ากลมกู่วัดบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี วัดบ้านกลางอันเป็นแหล่งกำเนิดพระขุนแผนกรุบ้านกลางอันลือชื่อ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรี ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอศรีประจัน วัดนี้เป็นวัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา พระเครื่องกู่วัดบ้านกลางแต่กู่จากเจดีย์หลังพระวิหารเก่าในบริเวณวัดบ้านกลาง เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มีเรื่องเล่ากันว่าตอนที่พระแตกกรุออกมาใหม่ๆพวกพระสงฆ์และชาวบ้านได้นำพระทั้งหมดมากมายหลายพิมพ์มาวางไว้ที่ต้นโพใกล้กับวิหาร เด็กวัดในสมัยนั้นได้นำพระที่วางมาเล่นร่อนแข่งกันในลำน้ำสุพรรณบุรี เป็นที่สนุกสนาน เนื่องจากว่าในสมัยนั้นพระวัดบ้านกลางยังไม่มีมูลค่าและมีความนิยมมากมายเหมือนดังเช่นปัจจุบัน ชื่อพระขุนแผนทั้งของเมืองสุพรรณบุรีหรือขุนแผนเมืองไหนก็ตามเป็นการเรียกชื่อพระของคนสมัยหลังเพราะคนโบราณสร้างพระพิมพ์ไม่เคยพบหลักฐานว่ามีการตั้งชื่อพระเอาไว้ด้วย แต่มีคนรุ่นหลังที่ไปขุดพบพระพิมพ์เป็นผู้ตั้งชื่อให้ทั้งสิ้น พระกูวัดบ้านกลางก็เช่นเดียวกันเมื่อแตกกลุ่มใหม่ๆก็ไม่มีชื่อคนสุพรรณบุรียุคนั้นเรียกกันเพียงว่าพระวัดบ้านกลาง คือถ้าเป็นพระองค์เดียวก็จะเรียกว่าพระบ้านกลางเดียวถ้าเป็นพระสององค์คู่ติดกันก็จะเรียกว่า พระบ้านกลางคู่ต่อมาจึงมีการตั้งชื่อให้เป็นพระขุนแผนบ้าง พระพายเดี่ยวบ้าง พระพายคู่บ้าง ที่มาของพระพิมพ์ขุนแผนเหล่านี้ เชื่อว่าคนตั้งก็คงต้องการให้คล้องจองกลมกลืน กับตัวละครในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนที่โด่งดัง อันมีถิ่นกำเนิดในย่านสุพรรณบุรี คำว่าพระบ้านกลางจึงค่อยๆเลือนหายไปหรืออีกในหนึ่งชื่อของพระขุนแผน อาจได้มาจากการที่มีผู้ที่บูชากราบไหว้หรืออาราธนานำติดตัวไปไว้ป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆแล้วได้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในอำนาจพุทธคุณ ที่มีคุณวิเศษเหมือนขุนแผนในวรรณคดีโดยเฉพาะด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม อาจด้วยเหตุนี้จึงเรียกชื่อว่าพระขุนแผนสืบต่อมา พระกุวัดบ้านกร่างเข้าใจว่ามีจำนวนถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติการสร้างพระพิมพ์ในสมัยโบราณ เมื่อพระแตกกุขึ้นมา ก็ได้มีผู้แยกแบบแยกพิมพ์ต่างๆ ตามความแตกต่างของพุทธลักษณะ ซึ่งมีจำนวนมากถึง สามสิบ พิมพ์ขึ้นไป บางแบบก็เรียกว่าพระขุนแผน ซึ่งมีพิมพ์ยอดนิยมเช่น พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกเล็ก พิมพ์ทรงพลใหญ่ พิมพ์ทรงพลเล็ก พิมพ์พระประธาน พิมพ์เถาวัลย์เลื้อย พิมพ์แขนอ่อนเป็นต้น บางแบบก็เรียกว่าพระพาย อันหมายถึงลูกของขุนแผน ซึ่งมีทั้งที่พิมพ์เป็นคู่ติดกันเรียกว่าพระพายคู่ และองค์เดียวๆก็จะเรียกว่าพระพายเดี่ยว ซึ่งแต่ละพิมพ์ก็ยังแบ่งออกได้เป็นอีกสิบสิบพิมพ์ เช่น พายคู่หน้ายักษ์ พายคู่หน้ามงคล พายคู่หน้าฤาษี พายคู่หน้าเทวดา พายเดี่ยวพิมพ์ชลูด พิมพ์ก้างปลาเป็นต้น พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างสุพรรณบุรี เมื่อพิจารณาจากศิลปะแล้ว บอกให้รู้ว่าเป็นพระในสมัยอยุธยาตอนกลาง โดยมีศิลปะอ่อนช้อยสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ที่สำคัญที่สุดก็คือในจำนวนพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างนี้ มีอยู่พิมพ์หนึ่งนั่นก็คือพระขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ ที่มีลักษณะและศิลปะเหมือนกับพระขุนแผนเคลือบที่แตกกุออกมาจากเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล เมืองพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเจดีย์องค์นี้มีบันทึกไว้ในพงศาวดารว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้โปรดให้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตามคำทูลแนะนำของสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว เพื่อเฉลิมพระเกียรติแห่งชัยชนะในการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า พระเจดีย์องค์นี้ชื่อว่าพระเจดีย์ชัยมงคล แต่ชาวบ้านเรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่ เพราะเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยา ซึ่งตามประเพณีมาแต่โบราณ เมื่อสร้างพระเจดีย์แล้ว จะสร้างพระพิมพ์บรรจุไว้ด้วยเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ถือกันว่าได้กุศลแรง พระขุนแผนเคลือบคงสร้างเพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลในครั้งนั้น ความคล้ายคลึงกับพุทธศิลป์ของพระขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล กับพระขุนแผนกุวัดบ้านกร่างจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเฉพาะพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นี้เมื่อนำพระทั้งสองมาเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นถึงความแตกต่างกันน้อยมาก โดยเฉพาะเส้นสายและลวดลายการแกะแม่พิมพ์ ทำให้เชื่อว่า ช่างที่แกะในสมัยนั้นคงเป็นคนคนเดียวกัน หรือสกุลช่างศิลปะในสำนักเดียวกัน อายุการสร้างอาจไม่แตกต่างกันมากนัก หรืออาจแกะในคราวเดียวกัน และพิมพ์ในคราวเดียวกัน แต่ได้มีการแยกบรรจุเกดีย์ต่างกัน ดังนั้นจึงพอให้ที่จะสันนิษฐานได้ว่า พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างคงมีอายุอยู่ในราวรัชกาล สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือประมาณสี่ร้อยกว่าปีล่วงมาแล้ว พระกรุวัดบ้านกร่างพุทธคุณสูงส่งทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ จึงเป็นที่นิยมเสาะหากันมานานแล้วแม้ปัจจุบันความนิยมก็ไม่ได้ลดลงน้อย พระกรุวัดบ้านกร่างโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระขุนแผนพระพายเดี่ยวพระพายคู่นั้นเป็นพระเนื้อดินเนื้อเดียวคือเนื้อดินผสมว่าน ได้เกสรดอกไม้นานาชนิด ไม่ปรากฏว่ามีเนื้อประเภทอื่น ลักษณะเนื้อพระมีทั้งชนิดเนื้อละเอียดและเนื้อหยาบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทเนื้อหยาบที่มีส่วนผสมของกรวดทรายมากมีทั้งแดงสีพิกุล สีเขียวและสีดำ ตามความอ่อนแก่ของความร้อนในขณะเผาไฟ แต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหยาบหรือละเอียด สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีว่านดอกมะขามมีแร่ทรายเงิน แร่ทรายทองและรอยว่านหลุดอยู่ด้วยทุกองค์ รอยว่านหลุดดังกล่าว เป็นร่องเล็กๆสันฐานไม่แน่นอนเป็นรูปแท่งสี่เหลี่ยมบ้างสามเหลี่ยมบ้าง และเป็นร่องลึกร่องตื้นก็ได้รอยว่านหลุดนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อพระกรุวัดบ้านกร่างที่จะขาดเสียไม่ได้ในการพิจารณา นอกจากนี้พระกรุวัดบ้านกร่างยังเป็นพระกรุที่มีผิวสะอาด เนื่องจากกรุพระมีสภาพดีไม่จมดินหรือถูกน้ำท่วมขัง ดังนั้นจึงไม่มีคราบขี้กรุ เกาะติดแน่นให้เห็นจะมีเพียงแต่ฝ้ากรุ บางๆฉาบติดอยู่ แต่ถ้าผ่านการใช้หรือสัมผัสก็ จะเหลือผิวฝ้ากรุตามซอกองค์พระเท่านั้น พระกรุวัดบ้านกร่างเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผน พระพายเดี่ยวพระพายคู่ล้วนแต่เป็นพระกรุที่มีอายุหลายร้อยปีและมีพุทธคุณสูงส่งทางด้านเมตตามหานิยม เป็นที่นิยมเสาะแสวงหากันมานานแล้วแม้ปัจจุบันความนิยมนี้ก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย ส่วนราคาเช่าหา ของพระ ขุนแผนกรุบ้านกร่างนี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป แต่ถ้า องค์ไหนที่เป็นพิมพ์นิยมและสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนถึงหลายๆแสนเลยทีเดียว ครับและนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ